สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดท่าน้ำรับเสด็จจังหวัดสุโขทัยนะคะ ตลาดแห่งนี้ตั้งอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนี่เองนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินหาอาหารพื้นเมืองของคนจังหวัดสุโขทัยกันอยู่นะคะ แต่ว่าจะเป็นอะไรกันนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตลาดแห่งนี้เปิดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะคะ บอกเลยว่าถ้าใครมาเดินเนี่ยคุ้มสุดๆค่ะ มีทั้งอาหารของคาวของหวานละลานตาไปหมดเลยค่ะ พอหันกลับมาอุ๊ย เจอแล้วค่ะเมนูนี้เอง เมี่ยงแห้งนั่นเองเป็นเมี่ยงโบราณของสุโขทัย เมี่ยงมะพร้าวคั่วเป็นอาหารว่างของชาวสวรรคโลกที่หากินได้ยากแล้วในปัจจุบันนะคะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันว่าชาวล้านนาอำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ยอพยพเข้ามาทางฝั่งสวรรคโลกและทุ่งเสลี่ยม เลยนำวัฒนธรรมการกินเมี่ยงนี้เข้ามามาประยุกต์ใช้ให้กลายเป็นเมี่ยงหวาน เพื่อให้กินได้ง่ายมากขึ้นค่ะ ส่วนผสมหลักก็มีอยู่สี่อย่างคือใบเมี่ยงมะพร้าวคั่วถั่วลิสงและน้ำตาลปี๊บค่ะ เมื่อรวมๆกันแล้วเรียกว่าอร่อยค่ะ ใครแวะเวียนมาอย่าลืมมาชิมกันนะ